สวัสดีนักเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้าทั้งสองห้อง การเจอครั้งนี้เป็นการเจอกันครั้งที่สองในวิชาหน้าที่พลเมือง คราวที่แล้วเราพูดถึงประเด็นแรก ไปเรียบร้อย คราวนี้เราก็มาขึ้นเรื่องที่สอง ต่อจากเรื่องที่แล้ว เรื่องที่สองว่าด้วยกระบวนการประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยของเรา มีการ บันทึกจดไว้ตั้งแต่ ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันก็มีทั้งหมดหลายฉบับด้วยกัน สาเหตุที่เรามีรัฐธรรมนูญหลายฉบับก็เพราะว่าประเทศไทยของเรานั้นมีการรัฐประหารยึดอำนาจ ปฏิวัติก็หลายครั้ง ในการกระทำแต่ละครั้งก็มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญใหม่เกิดขึ้นนั้นเราจึงมีรัฐธรรมนูญหลายฉบับด้วยกัน ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เปิดโอกาสให้ประชาชนชาวไทยสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ ได้ตามสิทธิและเสรีภาพที่ตนมี สะท้อนให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของระบบประชาธิปไตย ในประเทศไทยอีกระดับหนึ่ง คนไทยทุกคนจึงควรตระหนักในความสำคัญและเข้าใจถึงวิธีการ ส่วนร่วมทางการเมืองเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยของไทยไปสู่ความมั่นคง ประเด็นแรกที่เราจะศึกษากันก็คือเรื่องของการประยุกต์ใช้กระบวนการประชาธิปไตยในการวิพากษ์ประเด็นนโยบายสาธารณะ ในการประยุกต์ใช้กระบวนการประชาธิปไตยนั้นมีทั้งหมดอยู่สามประเด็นใหญ่ๆด้วยกัน ประเด็นแรก ศึกษานโยบาย ด้วยการนำข้อมูลเกี่ยวกับนโยบายสาธารณะมาทำความเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ แนวทางปฏิบัติและประโยชน์ที่จะได้รับเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจว่าควรสนับสนุนหรือเสนอแนะ ให้มีการแก้ไขในเรื่องใดบ้าง เรื่องนโยบายนั้นส่วนใหญ่เราก็จะ ศึกษาในนโยบายของพรรคการเมืองต่างๆว่าเป็นอย่างไรนโยบายสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนไหม โดยเฉพาะสังคมชนบท นโยบายมีการตอบสนองหรือไม่แล้วก็ศึกษานโยบายให้เรียบร้อยให้ดี สอง เปิดโอกาส ด้วยการจัดเวทีสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนหรือรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายต่างๆของรัฐจากคนในชุมชนเพื่อให้ทราบปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของประชาชนส่วนใหญ่ ก็คือรัฐบาลต้องเปิดเวทีสาธารณะ ให้ประชาชนได้เสนอแนะ ความคิดเห็นหรือเสนอสิ่งที่สังคมในชนบทนั้นๆต้องการหรือสิ่งที่ต้องการให้รัฐ เข้ามามีบทบาทแก้ไขเปลี่ยนแปลงใน วิถีชีวิตของชุมชนให้มันดีขึ้นอันนี้คือการเปิดโอกาส ประเด็นที่สามปลูกฝังความกล้าหาญ ด้วยการส่งเสริมให้ผู้อื่นกล้าที่จะแสดงความคิดเห็น และแสดงความต้องการที่แท้จริงของตน ออกมาให้สังคม หรือรัฐบาลได้ทราบ นี่คือ ทำให้ประชาชนทั่วไปไม่ใช่แค่รับฟังอย่างเดียวเมื่อฟังแล้วต้องสามารถแสดงความคิดเห็นได้ เมื่อ แสดงความคิดเห็นแล้วภาครัฐจำเป็นต้องนำเข้าไปพิจารณาด้วยอันนี้ถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้ กระบวนการประชาธิปไตยและมีการวิพากษ์ประเด็นนโยบายสาธารณะ ประเด็นที่สอง การมีส่วนร่วมและตัดสินใจเลือกตั้งอย่างมีวิจารณญาณ การมีส่วนร่วมและตัดสินใจในการเลือกตั้งนั้นก็มีทั้งหมดอยู่สองประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรก การมีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง การมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งก็คือตัวเรานั่นเอง อย่างแรกรับฟังนโยบายของพรรคการเมืองทุกพรรคคือต้องรับฟังนโยบายว่าแต่ละพรรคมีนโยบายตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างไรส่งเสริมอย่างไร นี่คือต้องรับฟังนโยบายของพรรคการเมืองทุกพรรค สอง ใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยความสุจริตทุกครั้ง ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ก็คือเมื่อมีการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นระดับใดก็ตามก็ออกไปใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่ ไม่ทำให้สิทธิ์นั้นเสียไปไม่ให้หน้าที่ของเราบกพร่อง ข้อที่สาม เป็นพยานในการนับคะแนนเลือกตั้ง เมื่อออกสิทธิ์ใช้เสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องดูต่อไปว่า เฮ้ยคะแนนที่ได้เป็นอย่างไรแต่ละคนเป็นอย่างไร ได้มาอย่างใสบริสุทธิ์ไหมการขานคะแนนถูกต้องหรือเปล่า ประเด็นที่สี่เป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ตนอาศัยอยู่ ก็คือเข้าไปเป็นคณะกรรมการดูแลการเลือกตั้งจัดตั้งให้เรียบร้อย ห้า แจ้งเบาะแสการทุจริตเลือกตั้งให้แก่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ทราบ เมื่อ จุดใดก็ตามหรือที่ใดก็ตามมีการทุจริตในการเลือกตั้ง เราก็สามารถเก็บรวบรวมหลักฐานเหล่านั้นไปแจ้งเบาะแสให้กับผู้ที่มีอำนาจในการ จัดการต่อไป ในประเด็นที่สองการตัดสินใจเลือกตั้งอย่างมีวิจารณญาณ คืออย่างแรกพิจารณานโยบายของพรรคการเมืองทุกพรรคด้วยเหตุผลและปราศจากอคติ คือเมื่อเราฟังนโยบายของแต่ละพรรคแล้ว เราก็ต้องนำนโยบายของแต่ละพรรคนั้นมาคิดหาเหตุหาผล ว่าดีอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนที่สามารถสอดคล้องและอันไหนปฏิบัติได้จริงอันไหนปฏิบัติได้ไม่จริง นี่คือ พิจารณานโยบายของแต่ละพรรค สอง เลือกบุคคลที่มีความรู้ความสามารถซื่อสัตย์สุจริตและเสียสละเพื่อสังคมมาเป็นผู้แทน อันนี้ถือว่าสำคัญ บุคคลที่เข้าเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองในแต่ละท้องถิ่นนั้น ถือว่าอยู่ใกล้ประชาชนมากที่สุด รับรู้สภาพของแต่ละชุมชนได้ดีที่สุด ดังนั้นเราก็ต้องเลือกบุคคลที่ดีที่สุดในสายตาของเราเข้าไปทำงานแทนเราในสภา สาม นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ก่อนตัดสินใจเลือกตั้งทุกครั้ง คือบางครั้งในการตัดสินใจมันอาจจะริดรอนสิทธิ์บางอย่างของเราไปบ้างเล็กน้อย เราก็ยอมเพื่อส่วนรวมได้ประโยชน์ อันนี้คือนึกถึงประโยชน์ส่วนรวม ไม่เอาประโยชน์ส่วนตัวมาเป็นเกณฑ์ ข้อสี่ ไม่ลงคะแนนให้ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองที่ทุจริตคดโกง อันนี้สำคัญเลย เพราะวิธีการปัจจุบันเดี๋ยวนี้วิธีการมันเยอะในการเรื่องของพรรคการเมืองมันเยอะมาก บางครั้งเราก็ตามไม่ทัน เราก็ต้องลงคะแนนให้ผู้สมัครของพรรคการเมืองที่เราคิดว่าดีที่สุด สะอาดที่สุด สุจริตที่สุด เสียสละเพื่อชุมชนดีที่สุด เราก็ใส่เข้าไป ห้า ไม่เห็นแก่ข้าวของเงินทองมากกว่าความเจริญของบ้านเมือง อันนี้สำคัญ ถ้าทุกคนเห็นกับลาภสักการะที่เขาแจกให้หนึ่งเบอร์ห้าร้อย หนึ่งเบอร์สามร้อย หรืออะไรก็ตามที่เขาแจกให้ในคืนหมาหอน เมื่อรับแล้วเราก็ต้องไปตอบสนองเขา เขาเสียเงินแล้ว เขาก็ต้องไปกอบโกยในในอนาคตเพื่อชดเชยทดแทนสิ่งที่หายไป เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นทุจริตตั้งแต่ต้น สุดท้ายตอนกลางก็ทุจริตตอนปลายมันก็ทุจริตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องตัดสินใจให้ดีว่าเงินทองแค่นี้มาแลกเปลี่ยนกับสี่ปีข้างหน้าไม่ได้ อันนี้เป็นการตัดสินใจเลือกตั้งอย่างมีวิจารณญาณ ก็ถือว่าจบอีกเรื่องหนึ่งแล้ว เมื่อจบแล้วเราก็ต้องทำกิจกรรม กิจกรรมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สองในเรื่องของการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน อันนี้เราเคยผ่านมาแล้ว ผ่านมาตั้งแต่ชั้นประถมมัธยมต้นมัธยมปลายผ่านมา หนึ่ง ศึกษานโยบายจากป้ายหาเสียงของทีมที่สมัครลงแข่งขันเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนที่กำหนดให้ ก็มีทั้งหมดอยู่ห้าทีมด้วยกัน ในแต่ละทีมก็จะมีชื่อทีม ชื่อทีม มีนโยบายของพรรคของทีมว่ามีอะไรบ้างจะทำอะไรบ้าง ก็ว่ากันไป ตามนี้ ให้นักเรียนไปศึกษาไปดูมาว่าเออแต่ละทีมมีอะไรบ้าง อันไหนเป็นทีมจุดเด่น อันไหนจุดด้อยอะไรเป็นจริงได้เป็นจริงไม่ได้ ก็ดูเอา ข้อที่สอง ให้นักเรียนตอบคำถามที่กำหนดให้ หนึ่ง เหตุผลในการตัดสินใจเลือกทีมดังกล่าว ทีมดังกล่าวก็คือทีมใดทีมหนึ่งที่เราเลือกในห้าทีมเนี้ย ทำไมเราถึงเลือกทีมนั้น นี่คือการตัดสินใจเลือก เหตุผลบอกเหตุผลมา ข้อที่สองแสดงให้เห็นถึงหลักการเลือกอย่างมีวิจารณญาณอย่างไร เราต้องใช้ปัญญาของเราสอดส่องอย่างไรในพิจารณาว่าไอ้ที่เราเลือกพรรคเนี้ย มีอะไรดี มีอะไรที่ สะดุดใจมีอะไรที่สามารถทำได้อะไรก็ว่ากันไปเขียนมา เมื่อเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนทำในสมุด สมุดรายงานถ่ายรูปส่งมาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช tangthai suwan เหมือนเดิม ส่งมา แล้วก็เก็บต้นฉบับไว้เพื่อเอาไว้ส่งตอนที่เปิดเทอมมาอันนี้ก็เหมือนกับครั้งแรก นี่เป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำเมื่อศึกษาในหน่วยนี้เรียบร้อยแล้วนั้นขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี ในการเรียนทางออนไลน์ทุกๆคน